สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่องกับพี่ชินคนเดิมสวัสดีนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับก็จะมาพูดถึงนะครับ skill ของการ์ดทุกใบนะครับผมในชุด VGT BT01-1 Royal Paladin นะครับชุดที่ทำการรีวิวไปแล้วนะครับผมชุดนี้นั่นเองก็จะมาดูว่า Royal ทั้ง 16 ใบนั้นมีความสามารถอะไรบ้างมาดูพร้อมกันเลยครับผม เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่เกรด0เป็นต้นไปก่อนนะครับอ่ะ เกรด0ที่1ครับผมกับโล่แสงอีโซนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น PG นะครับดังนั้นวิธีการใช้งานเนี่ยน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับผมเมื่อส่งใบนี้มาป้องกันใช่ไหมครับก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเพื่อเป็นค่า cost นะครับผมและจะทำให้การโจมตีนั้นนะครับไม่ฮิตใส่อยู่ใน1ใบนะแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นพวกประเภทแบบตีออลอย่างเงี้ยก็จะกันได้แค่1ตัวนะครับตัวอื่นๆก็ยังคงโดนอยู่ดีนั่นเองดังนั้นเป็นการ์ดที่อ่ะใช้ดีมากในช่วงนี้นะครับผมในเพราะป้องกัน vanguard เราไม่ให้ตายหรือว่าโดน damage จาก cri เยอะๆนั่นเองครับผม เกรด0อีก1ใบครับการ์ดใบนี้ชื่อว่ากิโลนะครับผมพลัง 5,000 ความสามารถ continue เกิดที่ช่องเรียวกานะครับผมหรือจีกะเดียนก็ได้ unit นี้ไม่สามารถถูกเลือกด้วยความสามารถของการคู่แข่งได้และจะไม่ถูกโจมตีหมายความว่ายังไงครับถ้าเกิดว่าการใบนี้อยู่แถวหน้าฝ่ายตรงข้ามจะตีใบนี้ไม่ได้นะครับก็คือไม่สามารถเลือกใบนี้เพื่อตีได้นั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดอยู่ในช่อง Guardian Circle นะครับพวก skill ที่ได้ว่าเลือกการ์ด1ใบและนำการ์ดนั้นออกจาก Guardian Circle ก็จะทำอะไรใบนี้ไม่ได้เหมือนกันนะครับพวกยิง Guardian ทิ้งอะไรเงี้ยจะทำอะไรไม่ได้เป็นอีกหนึ่งใบที่อ่ะไม่ค่อยได้ใช้ในตอนนี้นะครับไม่ค่อยแนะนำแล้วกันนะครับผม ใบนี้ต้องใส่นะครับ คราวนี้มาดูเกรด1บ้างนะครับผมเกรด1ใบแรกครับกับมิลุบิลุนะครับผมความสามารถ continue เกิดในช่อง rear guard นะครับถ้าใบนี้อยู่แถวแนวตั้งเดียวกับ vanguard ตัวนี้พลังบวก 5,000 นะครับคือต้องต่อท้าย vanguard นั่นเองนะครับอย่างนี้แล้วตัวนี้เนี่ยจะบวก 5,000 เป็น boost 12,000 ตลอดเวลานะครับทำให้เวลาเรา boost เนี่ย vanguard เรานะครับก็จะบวก 12,000 อย่างเช่นปกติ vanguard เกรด3เราเป็น 13,000 อยู่แล้วจริงไหมก็จะเป็นประมาณ 25,000 ซึ่งแรงแรงมากๆนะครับเป็นตัว boost ต่อท้าย vanguard ที่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับบวก 5,000 เอาง่ายๆเลยนะครับก็ใครอยากนำมาต่อพลัง vanguard ให้แรงใช้ได้นะครับผม เกรด1ไปถัดมาครับกับ Lion Main Stallion นะครับผมนี่ก็คือตัวม้าของ Alfred Early นะครับผม หรือม้าของ Alfred นั่นแหละ ความสามารถ continue เกิดในช่อง rear guard นะครับถ้าคุณมี rear guard 4ใบหรือมากกว่าตัวนี้บวก 3,000 นะครับก็จะเป็นพลังโจมตี 10,000 นั่นเองซึ่งทำให้ออกไปตีเองก็ได้ก็จะออกไปตีเองด้วยพลัง 10,000 นะหรือว่าถ้าเกิดจะเอามา boost ก็ boost 10,000 ได้เช่นเดียวกันนะครับและไม่จำเป็นต้องต่อหลัง van ด้วยต่อซ้ายขวาได้หมดเลยอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับมันมีเงื่อนไขยากตรงที่ว่าต้องมี rear 4ใบถ้าเกิดเจอ kagero ที่เน้นระเบิด rear เราเยอะๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์นะครับผมใช้ยากนิดนึง เกรดหนึ่งไปถัดมาครับอัศวินแห่งกุหลาบโมกาน่านะครับเมื่อตัวนี้ auto เกิดในช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard นะครับผมมีค่า cost เป็น soul blast 1นะครับผมตัวนี้บวกพลัง 3,000 นะครับ ตาม vanguard ของคู่แข่งถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นเกรด3ก็คือบวก 9,000 ไงดังนั้นนะครับสมมุติว่า ช่อง vanguard เรา เป็นแบบนี้มีค่า cost soul blast 1ก่อนนี่ vanguard นะนี่อยู่ rear guard ไปนะครับเมื่อโมกาน่าตี van ฝั่งตรงข้ามสมมติ vanguard ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3นะครับกด skill โมกาน่าครับผม soul blast 1เป็นค่า cost นะครับแล้วก็บวก 3,000 3,000 3,000 คือเอา 3,000 ไปคูณเกรดฝั่งตรงข้ามถ้าฝั่งตรงข้ามเกรด4ก็ 3,000 คูณ4นะครับทำให้เป็นตัวที่แบบเฮ้ยเป็นเกรดหนึ่งที่ออกไปโหวตได้นะครับโหวตได้แบบสบายๆเลยนั่นเองแต่ว่าด้วยความที่ว่ายุคเนี่ยเราเล่น Vanguard เป็น Soul Saver ค่า cost มันไม่ค่อยพอก็เลยไม่ค่อยมีคนใช้กันเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสอะไรอยากปั๊มพลังอยากจะบุกโหดนะครับทุกช่วงเวลาเอาไปใช้ได้นั่นเองครับผมกับโมกาน่านะครับ เกรดหนึ่งตัวถัดมาครับอัศวินแห่งการบุกเร็วอันนิวนะครับผมความสามารถ continue เกิดที่ช่อง rear guard นะครับในการต่อสู้ที่ตัวนี้โจมตี vanguard นะครับตัวนี้พลังโจมตีบวก 3,000 ก็คือมันตี 11,000 ด้วยตัวเองได้เลยนะครับแต่ยุคนี้เนี่ย vanguard ไม่ได้ยืน 11,000 แล้ว <laughs> ถ้าเป็นยุคก่อนอ่ะโอ้โหมันดีมากแต่ยุคนี้ไม่ใช่นะครับยุคนี้คือ vanguard ยืนแค่ต่ำ 12,000 ทำให้มันโดดตบ pure ๆ vanguard ฝั่งตรงข้ามไม่ได้แล้วนะครับยังไงก็ต้องมีตัว boost อยู่ดีถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด3อะไรแบบเนี้ยดังนั้นก็เลยมันเก่งแค่ช่วงต้นเกมเกรด1เกรด2นะครับพอเกรด3แล้วต้องถอยไป boost อย่างเดียวหรือก็ต้องหา Imaginary Gift ให้เขายืนนะพูดง่ายๆแต่ถ้าเกิดจะใช้เราไปใช้พวกเกรด1ตัวอื่นอาจจะ work กว่านะครับดังนั้นเป็นตัวที่เฉยๆในตอนนี้ละกันนะครับผม เกรดหนึ่งถัดมาครับกับปอนเก่าเบนนี่เก่งมากครับพลังตี 8,000 ก็จริงนะความสามารถ auto rear guard เมื่อลงสนามนะครับจะโดน superior call มาจะลงเองมายังไงก็ได้ถ้าในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้มี unit อื่นของคุณอยู่นะครับก็ยกตัวอย่างเช่น สมมุติตัวนี้ มีสมมุติว่ามีข้างหน้าอยู่นะครับใบนี้บนมือนะสมมุติ call นะครับ skill ทำงานเช็คก่อนเฮ้ยมีเพื่อนอยู่ในแถวเดียวกันว่าใช้งานได้นะครับทำการ soul charge 1นะครับ soul charge 1ก่อนลืมวาง vanguard ขออภัย สมมติ vanguard อยู่งี้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ลงมาเฮ้ยมีแถวเดียวกันนะครับ skill ทำงาน soul charge 1นะครับ soul charge 1ฟึบ Soul charge กันเป็นเนาะเป็นใช่ไหมเป็นนะครับ soul charge เป็นนะ soul charge เสร็จแล้วเขาบอกว่าถ้าการ์ดที่ soul charge เนี่ยเป็น trigger unit ก็คือแบบดวงไม่ดี แต่ไม่เป็นไรในเมื่อดวงไม่ดี เดี๋ยวบวกพลัง 5,000 ให้ตัวเองจนจบ turn ก็กลายเป็น boost 13,000ใน turn นี้นะครับ เฮ้ยมันโอเคอยู่นะ การที่ว่าต่อให้มัน soul พลาดแต่มันยังได้พลังไง แต่ถ้าเกิด soul ได้ unit ธรรมดาก็หมายความว่าtrigger เรายังอยู่ในกอง ก็ยัง work อยู่นั่นเองครับ จึงเป็นอีกหนึ่งเกรดหนึ่งที่น่านำมาใช้มาก เพราะว่าช่วยเติม soul ให้กับ Soul Saver ใช้งานได้นะครับ และยังปั๊มพลังได้ถ้าเกิดเช็คถ้าเกิด soul charge แล้วได้ trigger นั่นเองนะครับผม และก็เกรดหนึ่งไปสุดท้ายครับ นั่นก็คือปราชญ์น้อยมาลอนนะครับผมพันยันตี8,000นะครับ มีความสามารถ auto rear guard ใช้ได้แค่ turn ละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ย้ำว่า turn ละ 1 ครั้ง เมื่อ rear guard เบอร์ของคุณลงสนามในแถวแนวตั้งเดียวกับตัวนี้นะครับ ก็คือตัวนี้ต้องอยู่ในสนามก่อน แล้วก็ต้องมีคนอื่นลงมาจะลงข้างหน้าหรือข้างหลังก็ได้นะครับ ก็ทำการจ่ายค่า cost นะครับผมด้วยการ counter blast 1จั่ว1บวก3,000นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียม counter blast ไว้ก่อน สมมติว่ายังไม่ใช้ damage อะไรนะครับ ตัวนี้อยู่ในช่อง rear guard ละกันนะครับผมอันนี้ vanguard นะสมมติลงตัวนี้มาก่อน call มาก่อนละ แล้วก็ลง something อีกสักคนหนึ่งแหมะลงมาอย่างนี้ เฮ้ย skill ทำงานมี rear guard ใบอื่นลงมา ก็ใช้ skill ครับคว่ำหนึ่งจั่วหนึ่งนะครับจั่วหนึ่งแล้วก็พลังบวก3,000เป็น boost 11,000 นั่นเอง ข้อดีมันคืออะไร ค่า cost น้อยมาก คว่ำหนึ่งจั่วหนึ่งนี่คือถือว่าน้อยนะครับ ในยุคนี้นะครับผม แต่จริงๆแล้วชาวบ้านเขาคว่ำหนึ่งจั่วหนึ่งกันหมดแหละ แต่ว่าเฮ้ยมันประหยัดค่า cost มันเร่งจั่ว มันเติมสนาม มันหาของมาเล่นต่อได้ มันปั๊มพลังได้นะครับทำให้มารอนน่าใช้มากนะเป็นหนึ่งใบที่น่าใช้นะครับ กับการเร่งจั่วให้กับ clan Royal ในตอนนี้นั่นเอง อ่ะ เกรด1หมดแล้วนะครับ มาดูเกรด2มากดีกว่านะครับผม เกรด2ใบแรกครับ อัศวินแห่งพลังแกร่งอาโลบล็อกนะครับ ตัวนี้ความสามารถเดียวครับ Continue Rear Guard ถ้าคุณมี rear guard 5ใบนะครับ ก็นับตัวมันเองด้วย มันไม่ได้วงเล็บว่าใบอื่นไง แต่คือ 5 ใบคือต้องเต็มสนามมาแหละนะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถถูกโจมตีได้นะครับสมมุติว่าอยู่ rear guard มี vanguard อยู่ตรงนี้ แล้วก็อุ้ยในสนามมีเต็มเลย มี rear guard เต็มเลยไปไปไปนะครับ อย่างนี้อ่ะเวลาถึง turn ฝ่ายตรงข้ามเขาจะสั่งตัวนี้ตีไม่ได้นะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเกิดเขาทำให้ rear guard เราหายสักใบหนึ่งอ่ะ มันก็โดนตีได้แล้วนะครับเลยเป็นตัวที่จริงๆ ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ แอบใช้ยาก เว้นแต่คุณจะสามารถมีอาโลบ็อก2ใบซ้ายขวา อ่ะ อันนี้อีกเรื่องหนึ่งฝ่ายตรงข้ามก็จะตีได้แต่ van เราอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ถ้าวาง2ใบได้มันจะเก่งนะครับ มันจะแบบเป็น combo ดีๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดโดนระเบิดเรียวจบเลยนะครับ ยากเลยนั่นเองครับผม อ่ะ เกรด2มาถัดมาครับ กับ High Dog Breeder อากาเนะนะครับ เดี๋ยวขอเตรียม counter blast นิดนึงนะครับ การ์ดใบนี้บอกว่าคุณสามารถ auto vanguard หรือ rear guard ก็ได้นะครับ เมื่อเข้ามาในสนามอ่ะเข้ามาปุ๊บ push อ่ะ ค่า cost counter blast 1นะครับ แล้วก็ค้นหาปอนเก่านะครับ จากกองของคุณไม่เกิน 1 ใบ ก็คือจะคว่ำหนึ่งแล้วไม่หาก็ได้นะ แต่คว่ำหนึ่งแล้วหาเถอะนะครับ call ลงช่อง rear guard นะครับผมแล้วก็สลับกองการ์ดคุณ ส่วนมากเขาเจ้าอากาเนะเนี่ย ลงข้างซ้ายหรือข้างขวา ลงมาคว่ำหนึ่งแล้วลากปอนกันมาต่อท้ายเลย เพราะบอลมันก็จะกด skill ได้นะครับ ก็จะ soul charge นั่นเอง เราจะบวกพลังไม่บวกก็แล้วแต่ นี่จะเป็น skill ของอากาเนะอย่างที่ 1 นะครับ อย่างที่ 2 Continue Vanguard หรือ Rear Guard ก็ได้ ในการต่อสู้ที่ unit นี้ถูก boost ด้วย Hybrid บวกพลังอีก 3,000 ก็คืออันเนี้ยอย่างตัวนี้เป็น Hybrid จริงไหมก็ถ้าเกิด boost ปุ๊บ ก็อันนี้10,000 แล้วก็มี Hybrid boost ก็จะบวกอีก 3,000 นะครับ ก็คือเป็น 13,000อ่ะบวก 8,000อ่ะ21,000นะครับ แรง แรงในใจนะครับ แล้วถ้าเกิดตัวปอนเกาลงมา soul charge แล้วมันดันได้ trigger อีก ก็จะบวกอีก 5,000 ครับทำให้แค่ลงมา ก็จะได้แถวที่ตีแรงแล้วหนึ่งแถว หรือถ้าเกิดยืนอยู่บน Imaginary Gift Fort นะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เลนนี้นี่คือตี 30,000 กว่าเลยนะครับ เอาเรื่องอยู่อ่ะ20,000 กว่าเข้าไป20,000 กว่าเลยนะครับ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเลนที่ตีได้แรงแล้วก็ค่า cost น้อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เกรด2ไปถัดมาครับผมนั่นก็คืออัศวินการเข้าถึงผลลัพธ์เบลกิอุสนะครับผม Continue rear guard ถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า ตรงนี้บวก 3,000 นะครับ ย้ำว่าบวก 3,000 ตลอดเวลา มันเป็น continue ไง มันเกิดแม้ turn ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ดังนั้นสมมุติว่า vanguard เราเป็นเกรด3แล้วนะครับ เราไม่ได้อยู่ rear guard ตัวนี้ 13,000ตัวนี้ก็ 13,000นะจ๊ะฝ่ายตรงข้ามตีตัวนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะยืน 13,000ถ้า vanguard เราเกรด3แล้วนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งใบที่น่านำมาใช้งานนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นพวก clan ที่ ลง rear ช้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวต่อ boost น้อยนะครับเขาจะตีเบลกิอุสไม่ค่อยเข้านะครับผมก็แล้วแต่นำไปประยุกต์ใช้ละกันนะครับ เป็นหนึ่งใบที่น่าสนใจแต่ก็ไม่ถึงกับ must have หรือต้องใส่นะครับ เกรด2ใบถัดมาครับผมกับฟูเนนเกานั่นเองครับพอสามารถ auto rear guard นะครับ เมื่อตัวนี้ถูก boost และโจมตี vanguard นะครับ คือต้องมีใครต่อ boost มาเนี่ยก็ counter blast 1นะครับ แล้วก็ soul blast soul charge 1นะครับ ตัวนี้บวก5,000จนจบการต่อสู้ คือมันค่อนข้าง ดีตรงที่ว่ามัน soul charge ได้ แต่มันกินค่า counter blast 1อ่ะเอาไปใช้กับมารอนเพื่อจั่วหรือ Blaster Blade เพื่อคว่ำยิงอาจจะ work กว่านะครับ ใบนี้ก็เลยเฉยๆ ไม่ดีโอเค มัน base พลังสูงที่ 10,000 นั่นเองครับผม อันนี้คือผมบอกว่าแนะนำว่าแล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ แล้วแต่ชอบ เกรด2มาถัดมาครับ นั่นก็คือผู้ใช้เวทมนต์แห่งมิตริลครับผม ตัวนี้บอกไว้ว่า auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือย้ำว่าจากมือนะครับ จะโดน Superior Call มาเอฟเฟกไม่ติดนะ มีค่า cost คือคว่ำ1 soul blast 1แล้วหาเกรด 2 ของคุณไม่เกิน 1 ใบ call ลงช่อง rear guard แล้วสลับนะครับ ก็อาจจะเป็นลงมาคว่ำ1 soul blast 1อ่ะอาจจะหาอากาเนะแล้วก็คว่ำ1เรียกปอนเกาอีกอะไรเงี้ยก็จะเป็นการเติมสนามให้ไวมากนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เยอะเหมือนกัน เพราะว่าสมมุติว่าเราเล่น Soul Saver เป็นหลัก soul blast อาจจะไม่พอ นี่ผมเป็นห่วงเรื่อง soul blast ไงนะครับ ก็แล้วแต่ชอบละกันนะครับผม แต่ส่วนมากอ่ะก็จะเต็มไปด้วยคือเกรด2อ่ะก็จะใส่ Blaster Blade กับอากาเนะกันเยอะอยู่แล้วนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ประยุกต์ใช้ผมไม่ fix ละกันว่าต้องใส่อะไร เพราะว่ามันมีลูกเล่นหลากหลายมากครับ หรือก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนชอบใส่อะไรด้วยว่าไปเรื่อยนะครับอ่ะเกรด3ไปถัดมาครับ กับ Gigantic Charger นะครับผมความสามารถ auto vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ตัวนี้ไม่มี Imaginary Gift นะครับ บอกไว้ก่อน เมื่อตัวนี้นะครับ หรือเมื่อ vanguard ใบอื่นของคุณลงสนาม ตัวนี้บวก 10,000 จนจบ turn นะครับ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะถ้าเกิดตัวมันเองลงมาช่อง rear ตุ้ม เมื่อตัวนี้เข้ามาในสนามก็บวก 10,000 ละ คือเป็นตัวที่โอเค มันขอแค่มีการลงนะครับ ตัวมันเองลงมา หรือมี vanguard ride ลงมาใน turn หน้า มันบวกพลังเยอะและแน่นอน แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นเกรด3ที่ไม่มี Imaginary Gift แล้วถ้าเกิดเราจะไม่ต้อง ride มันลง vanguard ไปมันจะแย่มากๆนะครับ มันไม่ค่อยโอเคอ่ะ เพราะว่ายุคนี้คือไม่มี Gift Force เนี่ย เราเย่าตีไม่ค่อยแรง เล่นไม่ค่อยออกนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ละกันนะครับผม อยากใช้ก็ติดไว้สัก 1-2 ใบไม่เกินนะครับ เกรด 3 อีกใบหนึ่งนะครับ ที่ควรใช้มากตัวนี้คืออัลเฟดนะครับผมอัลเฟดธรรมดาไม่ใช่อัลเฟด early นะ คือขี่มาแล้วนะครับ เอาเขา early ออกนะครับผม มี Imaginary Gift Force นะครับ มีความสามารถ 2 อย่าง Active Vanguard คือต้องใช้ Vanguard เท่านั้น ใช้ได้ turn ละครั้งด้วยนะครับ มีค่า cost เป็นคว่ำหนึ่งนะครับผม หา Blaster Blade จากกองการ์ดคุณไม่เกิน 1 ใบ call ลงช่อง rear guard ตัวนั้นบวก 5,000 จนจบ turn และสลับกองการ์ด หาได้แต่ Blaster Blade เท่านั้นนะครับ คว่ำหนึ่งเรียก Blaster Blade บวก5แล้ว Blaster Blade นั้นบวก 5,000 ซึ่งแน่นอนว่า Blaster Blade ตัวนั้นที่ลงมาก็จะใช้สามารถใช้ skill คว่ำยิงได้นะครับ ไม่ผิดแต่อย่างใด แล้วก็อีกความสามารถหนึ่ง Continue Vanguard ใน turn คุณถ้าเรามี Blaster Blade อยู่ rear guard ซึ่งถ้าไม่มีก็เดี๋ยวคว่ำหนึ่งเรียกมาก็ได้นะครับ ตัวนี้บวก 10,000ดังนั้นส่วนมากเวลาเขาเล่นอัลเฟดนะครับเขาจะลงมาแล้วเอา Imaginary Gift เนี่ยแจกข้างๆก่อนนะครับ แล้วก็คว่ำหนึ่งเรียก Blaster Blade ลงมา ด้วยความที่ว่าตัวอัลเฟดเนี่ยถ้ามันมี Blaster Blade อยู่มันบวก 10,000 อยู่แล้ว มันจะตี 23,000 เองอยู่แล้วนะครับ หาอะไร boost สักตัวหนึ่งก็สนุกแล้ว แล้วฝั่งนี้นะครับเบสที่ลงมามันบวกอีก 5,000 แล้วมันบวก gift อีก 10,000นะครับแถมถ้าเกิดมี counter blast พอก็คว่ำยิงได้อย่างเงี้ยทำให้มันจะตีแรง 2 เลนแบบง่ายๆ ในจังหวะที่เรา ride เกรด3เลยนะครับ ได้เรียวเพิ่มได้พลังเพิ่มด้วยนั่นเอง แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยเล่นเป็น Soul Saver ยังไงต่อก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดนะครับผมคือเดี๋ยวนี้ผมเห็นเล่น Royal ส่วนมากจะแจก Force ซ้ายขวานะครับแล้วก็ถ้าเกิดอีกใบนึงก็จะมาลง van แล้วไม่ค่อยเอา Force ย้ำ van เท่าไหร่เพราะว่ามันพูดยังไงดีมันโดน PG ก็จบอะอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะนี่คือเกรด3อัลเฟนะครับผมควรหามาใส่4นะครับ และก็เกรด3สุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือ Soul Saver Dragon นะครับตัวนี้ Force แน่นอนครับผมคือจริงๆแล้ว Royal ก็ Force ทุกใบแหละมี skill 2 อย่างนะครับผมอย่างที่ 1 Active Vanguard นะครับมีค่า cost เป็น Soul Blast 5 unit ของคุณ 6 ใบบวก 15,000 จนจบ turn นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตุน soul ก่อนคือการที่จะมี Soul Blast 5เนี่ยหมายความว่าอ่ะมันก็จะต้องมี ride ตัวเริ่มใช่ไหมก็ต้องมี 0 1อันนี้หา0อ่ะ0ไม่ค่อยมีเลยอ่ะ สับๆไปแล้วกันพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราแบบหาตัวชาร์จดีๆอย่างเงี้ย Soul Blast 5ไม่ยากนะครับแต่ไม่ควรรีบใช้ไม่ควรรีบใช้ตั้งแต่แรกเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะปล่อย damage ให้เข้าง่ายๆนั่นเองครับผมก็ Soul Blast 5แล้วก็เลือก6ตัวนะครับเลือกตัวมันเองได้ด้วยนะครับบวก 15,000 นั่นเองก็ถ้าเกิดมี Force อยู่แล้วอย่างเงี้ยก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะครับทำให้เป็นท่าปิดเกมที่โหดมากควรใช้ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมั่นใจว่าไม่มี PG แล้วหรือมือน้อยๆแล้วนะครับผมเพราะว่ามันใช้ได้เต็มที่ก็ทีเดียวอะใช้ยาก อีก skill หนึ่งครับ Auto Vanguard เมื่อตัวนี้โจมตีนะครับก็ soul charge 1ได้นะครับทำให้มันโอเคตัวมันเองก็เติม soul ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่มีข้อเสียคืออะไรรู้ไหมครับคือตัวมันเองเนี่ยไม่มี skill boost พลังอื่นแล้วนะครับมันจะไม่เหมือนกับอัลเฟดที่เฮ้ยขอแค่ผมเห็น Blaster Blade ผมก็ตีแรงแล้วนั่นเองดังนั้นส่วนมากครับเราควรจะ ride เป็นอัลเฟดก่อนแล้วแจก Force ข้างๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามีโอกาส ride เป็น Soul Saver อันเนี้ยค่อยเอา Force ใส่ให้ Vanguard เผื่อไว้ก็ได้นะครับเผื่อตาหน้าเราไม่มี skill ปั๊มพลังแล้วอย่างเงี้ยนะครับหรือถ้าเกิดจำเป็นต้องลง Soul Saver ตั้งแต่รอบแรกจริงๆนะครับตั้งแต่ ride แรกจริงๆก็ เอา Force ยัดให้ตัวเองไว้ก่อนดีกว่าเพราะตัวมันเองไม่ได้มีปั๊มพลังต่อเนื่องเหมือนอัลเฟดนะครับก็ แนะนำไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมดังนั้นถ้าสังเกตคือ Royal ชุดนี้เนี่ยก็ soul การ soul charge ไม่ยากอยู่แล้วนะครับเรามีบอลกันช่วย soul charge เรามี ride อยู่แล้วเรื่อง Soul Blast 5เนี่ยไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่ามันจะ Soul Blast 5ได้แค่ประมาณรอบเดียวทำ2รอบยากมากครับมันการมันไม่ค่อยพอนะครับผมส่วน Counter Blast เนี่ยเอาไปให้อัลเฟดใช้มาลอนใช้ Blaster Blade ใช้ได้เลยนะครับเน้นโจเน้นหาเน้นรักเพื่อนก็ว่าไปโดยรวม Royal ชุดนี้พอได้ของเสริม BT ไปนะครับเล่นง่ายขึ้นกว่าตอนอยู่ที่ดีแล้วล่ะนะครับเกรด3จะเข็นขึ้นมีเกรด1เกรด2มาเสริมขึ้นและมี PG ที่เป็น draw trigger นั่นเองครับผมก็แนะนำครับสำหรับคนที่เล่น Royal ตอนนี้เปิดชุดนี้4กล่องไปเล่นได้เลยครับผมเปิด4กล่องเปิด TD จัด deck เล่นได้เลยสำหรับวันนี้นะครับกับการรีวิว skill คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็แนะนำช่องพี่ชินให้เพื่อนๆได้รู้จักกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย